ผู้ชายไม่เห็นพูดถึงผู้หญิงเลย มีแต่ผู้หญิงพูดถึงผู้ชาย
ขาเผือกไม่ได้พักเมื่อมีข่าวลือคู่รักเบสตงตงรักล่ม หลังชาวเน็ตจับสังเกตฝ่ายหญิงเลิกติดตามไอจีแถมลบรูปคู่ออกเกลี้ยงเสมือนตัดขาดหมดเยื่อใยแถมล่าสุดช่อง YouTube คำสิงแฟมิลี่ของสาวเบสก็ยังเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใหม่ให้เหลือสมาชิกแค่ สี่ คน โดยตัดรูปผู้ชายที่คาดว่าเป็นตงตงกฤษกรออกไป ยิ่งตอกย้ำว่าความสัมพันธ์อาจมาถึงทางตันของจริง ขณะที่บางกระแสก็ยังเชื่อว่าคงแค่งอนตามประสาคู่รัก
คือมันไม่ว่าผู้หญิงผิดผู้ชายผิด มันก็ต้องมีให้อภัยกัน
โดยเบสยังเพิ่งยอมรับในรายการวันบันเทิงTalkเมื่อ สิบ เมษายนที่ผ่านมาด้วยว่า รักครั้งนี้ต้องเผชิญกับสารพัดดราม่าจนหลายครั้งรู้สึกบั่นทอนจิตใจไม่น้อย
น้องลงรูปพี่ตรงอยู่ตรงกลาง แต่พี่ตรงลงรูปน้องรูปสุดท้ายหนูแบบเฮ้ย
ฮะ
คือถ้าเป็นไปได้ก็อยากสู้กับคนนี้ เพราะว่าเป็นคนสุดท้ายที่ยายเห็น
ของฉันคนนี้ แค่เธอ เท่านั้น
คือหมายถึงว่าตอนที่หนูยายยังอยู่ คือตอนนั้นหนูคบพี่ตรง ก็คือตอนนี้แหละ <laughs> ก็คือคบอยู่ แต่ว่าแบบเหมือนกับว่า เหมือนยายเขาคงแบบเห็นแล้วว่าคนที่อยู่ข้างเราตอนนั้นก็คือพี่ตรงอะไรเงี้ยเขาเลยแบบ เหมือนบอกเราอะว่าแบบถ้าเป็นไปได้ก็ก็ให้สู้นะอะไรเงี้ยกับคนนี้อะไรเงี้ย
อ
เพราะเป็นคืนสุดท้ายที่แบบยายเห็นและรับรู้อะทุกคู่อะมันมีความแบบ
ม
มันมีผิดอยู่แล้วเรื่องที่มันต้องให้อภัย คือมันไม่ว่าผู้หญิงผิดผู้ชายผิด มันก็ต้องมีให้อภัยกัน เพื่อจะที่ดำเนินชีวิตคู่ต่อ
อืม
หรือบางคู่แบบมันมันอาจจะไปไม่ได้หรือหรือเกิดอะไรก็อุบิเหตุอะไรก็ตามอะแต่เหมือนยายบอกว่าแบบ
อืม
คือถ้าเป็นไปได้ก็อยากสู้กับคนนี้ เพราะว่าเป็นคนสุดท้ายที่ยายเห็น
อ
เอือแล้วเราเลยแบบเฮ้ยยายอย่างเงี้ย
ม
เอาตามความจริงมันมันก็เหมือนแบบเฮ้ยยายแต่ว่าคิดว่าแบบสิ่งที่ยายบอกวันนั้นคือเราไม่รู้สึกว่ายายมากดดันเราหรอกว่าให้คบคนนี้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งคือเรารู้สึกว่าเหมือนเขาก็บอกในในว่าแบบให้อดทนแล้วก็ลองสู้ดูอะไรเงี้ย แต่อะไรจะเกิดก็คือเกิดแหละ
อืม
แต่ว่าหมายถึงว่าเออเรารู้สึกแบบ รู้สึก
อย่างน้อยต้องพยายามให้ถึงที่สุด
พยายามเพื่อยายหน่อย
ก็คืออดทนแหละแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วมันจะ อย่างไรก็แล้วแต่มันก็เป็นเรื่องของอนาคตเนาะ
ใช่เดี๋ยวรู้ไหมพูดเรื่องความรักสมมติเราพูดเรื่องความรัก ผู้ชายไม่พูดเอาละผู้ชายไม่เห็นพูดถึงผู้หญิงเลย มีแต่ผู้หญิงพูดถึงผู้ชาย ผู้ชายยังพูดแบบนี้ ผู้หญิงพูดแบบนี้หรือแบบ หรือแบบผู้ชายไม่ลงรูป เราลงรูป ผู้ชายเขายังไม่ลงรูปเลย มันมีครั้งหนึ่งผู้ชายลงรูปเราอยู่สุดท้าย เราลงรูปผู้ชายอยู่อันที่สาม
อืม
น้องลงรูปพี่ตรงอยู่ตรงกลาง แต่พี่ตรงลงรูปน้องรูปสุดท้ายหนูแบบเฮ้ยแค่แค่นี้ก็เอาเนาะ
ฮะเปรียบเทียบกันถึงขนาดนี้เลยเหรอ
รู้ไหมคะว่าหนูเนี่ย <coughs> โดนแม้กระทั่งแบบหน้านิ่งก็โดน ยิ้มมากก็โดน ไม่ร้องไห้ก็โดนร้องไห้ก็โดน
อืม
คือทำอะไรโดนหมดดราม่าคือหมายถึงว่า สายตาประมาณนี้ก็เอ๊ะ เบสดูแปลกๆ ไม่ยิ้มก็โดนว่าแบบหน้าตึงไม่ยิ้มยิ้มมากก็ดูแบบเวอร์เนาะยิ้มเยอะหนูก็เลยแบบ
อืม อืม อืม
เออทำหน้าไงดี <laughs> อะไรกัน
แล้วทุกวันนี้คือเลิกแคร์คอมเมนต์เหล่านั้นไปหรือยังครับหรือว่า
โอ๊ยหนูหนูว่า
ยังยังคิดมากอยู่
หนูว่าดาราทุกคนไม่มีใครเลิกแคร์ได้นะ